ทุกคนควรจะต้องเป็นเรื่อง DAX นะ หน้าที่ผู้ช่วยก็ไว้สร้างนะครับร้อยละเก้าสิบห้ามันสร้างถูกครับนะแต่ว่าไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ยังไม่ถูกนะครับ ทุกคนต้องสอนเขาครับนะทุกคนครับมาดู dashboard ของผมนะครับ dashboard ของผมเนี่ยโอ้โห ประกอบไปด้วยหลายส่วนประกอบมากเลยครับ บางส่วนก็เป็นการดู percent change เทียบปีนี้เทียบกับปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง เทียบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด percent change เป็นอย่างไร ปีที่แล้วขายได้เท่าไหร่เปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์ แนวโน้มของข้อมูลคำนวณพวก year to date นะครับยอดสะสมเป็นอย่างไร หลายคนที่ใช้ Power BI อยู่แล้ว ถ้าทุกคนไม่รู้จัก DAX ทุกคนจะทำแบบนี้ไม่ได้เลยครับ อันนี้เป็นคอขวดอันแรกที่ทุกคนใช้ Power BI จะเจอ คือจะคำนวณยังไงอ่ะเพื่อให้ได้ตัวเลขแบบนี้ เฮ้ย โอ้โห percent change เป็นบวกต้องสีเขียว percent change ติดลบต้องสีแดง งานพวกนี้ทุกคนมันต้องใช้ DAX Measure ครับ แต่เดี๋ยวในวันนี้ครับ เครื่องมือในการช่วยสร้าง DAX Measure แบบง่ายๆ เราจะใช้ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยนักบินผมครับ โอเค Copilot มาช่วยในการทำตรงนี้กันว่า dax copilot ทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวทุกคนมาชมในคลิปนี้กันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามนะครับ แล้วก็มาลุยกันครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับ หลังจากที่ผมทำการ get ข้อมูลนะครับ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ เข้ามาใน Data Model ของ Power BI เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเป็นแบบคอลัมน์ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ผมสร้าง relationship แล้ว ผมทำการสร้าง date dimension แล้ว ใครยังสร้าง date dimension ไม่ได้ ไปดูบทความนี้ก็ได้ครับนะแล้วก็ผมสร้างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ผมเอาข้อมูลนี้เอามาใช้งานนะครับ โดยที่เจ้าตัวข้อมูลตรงนี้ โอ้โห ผมไม่มี measure ผมทำอะไรต่อค่อนข้างยากนะครับ ธรรมชาติแล้ว Power BI เขาสามารถสร้าง measure ให้กับเราได้ด้วยการเขียนสิ่งที่เรียกว่า DAX ครับ DAX ย่อมาจาก Data Analysis Expression เป็นการคำนวณนะครับ มีด้วยกัน สาม อย่าง สร้าง measure สร้าง column สร้าง table ครับนะซึ่งมันก็จะมีความลึกซึ้งในการสร้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในวันนี้ครับผมมีตัวช่วยนะครับในการสร้าง ผมจะใช้ Copilot ในการสร้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะสร้างชื่อว่า DAX Measure ซึ่งเป็นไฮไลท์มากๆสำหรับคนที่ใช้ Power BI เลยครับนะผมอยากจะทำการสร้าง Measure เพื่อเอามันไปสร้างการคำนวณนะแต่จะคำนวณแบบไหนยังไงมาเริ่มกันครับโอเคผมมาที่ในส่วนของ Table View ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตอนที่เราจะสร้าง Measure นะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูที่ Quick Measure ในส่วนของ Quick Measure ตรงนี้เขาจะมี สอง ป้ายครับ ป้ายที่ หนึ่ง อันนี้มานานละนะ ก็คือมีให้เราเลือกคล้ายๆสูตรกึ่งอัตโนมัตินะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาคุยเรื่อง Copilot ครับ จะอยู่ที่ป้ายนี้ ใครที่ยังไม่ได้ sign in เขาจะบังคับให้เรา sign in ก็ sign in ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลยครับ เช่น ผมบอกก่อนนะครับ ผมมีข้อมูลของยอดขาย ชื่อคอลัมน์ชื่อว่า Sale Price แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเขียนสูตรยังไง ผมอยากได้ยอดขายรวมครับ ผมก็แค่เขียนว่าผม ต้องการ create นะครับ total sales นะครับผมก็เขียนไปเนาะ create total sales แต่ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ by sum of นะครับ sale price นะผมก็เขียน sale price นะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ อันไหนมันรู้จักมันจะไฮไลท์ขีดเส้นใต้ให้กับเรานะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ create ครับนะฮะเขาก็จะทำการ create แล้วก็ไกด์อันนี้ผมมีเขียนผิดผิดถูกถูกบ้างนิดหน่อยนะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเขียนถูกด้วยนะ create total sale อันนี้ผมเขียนผิด S A L E ซึ่งซึ่งอันนี้ไม่มีประเด็นก็เขา generate แล้วก็สร้างสูตรมาให้ เดี๋ยวชื่อ Measure ถ้าทุกคนดูนะครับ ผมดูละ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนทุกคนควรจะต้องเป็นเรื่อง DAX นะ หน้าที่ผู้ช่วยก็ไว้สร้างนะครับร้อยละ เก้าสิบห้า มันสร้างถูกครับนะแต่ว่าไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ยังไม่ถูกนะครับ ทุกคนต้องสอนเขาครับนะโอเคดังนั้นในที่นี้ผมดูด้วยสายตาแล้ว work ครับ ผมกด add ครับนะสิ่งที่ผมจะได้คือได้ Measure เดี๋ยวผมมาตั้งชื่อ Measure เขานิดนึงครับ เช่นที่ตรงนี้เนาะผมตั้งชื่อว่า total sales นะแล้วก็อยากจะจัดรูปแบบเป็นแบบไหน อันนี้ทุกคนไปเซตนะครับ เช่นผมขอ display เป็น decimal นะครับทศนิยมสองตำแหน่งมีคอมมาคั่นที่หลักพัน อันนี้ฝากเซตนะครับ ทุกคนได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง อันนี้เป็นงานคลาสสิกเลยครับทุกคน ใครที่ทำ time intelligence ไม่ได้ โอ้ผมบอกว่าไปต่อยากครับนะซึ่ง Time Intelligence มีบทความใน Expert มีคลิปอีลุงตุงนางใครยังไม่ Subscribe ติดตามได้นะฮะทุกคนนะในทุกช่องทางนะครับ Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะครับโอเคด้วยทั้งสาทั้งทุกๆช่องทางนะครับ โดยที่ในส่วนของตัว DAX ผมจะลองสร้างใน part ที่เป็นเรื่องของ Time Intelligence นะครับ สร้างต่อครับทุกคนนะสอนมันครับ Copilot เนี่ยคือ conversation คุยเป็นภาษาคนเลยนะผมบอกว่าผมต้องการจะทำการ create นะครับ total sales last year ครับ เดี๋ยวผมลองลองเขียนแค่นี้นะ total sales uh, last year นะครับ last year ผม enter ครับ ผม generate ครับตึมช่วยทำการสร้าง total sales last year ให้ผมหน่อยนะซึ่งอันนี้ผมก็บอกว่า โอ้โห มันรู้ได้นะว่ามันจะใช้สูตรชื่อว่า calculate แล้วก็ใช้คำสั่งชื่อว่า same period last year นะผมบอกว่าถูกต้องนะครับ ผม add เลยฮะทุกคนนะขอตั้งชื่อว่า total sales last year ครับนะดังนั้นผมก็จะได้ Measure มาแล้วนะขอจัดเป็น decimal เล็กน้อย ขอจัดคอมมาคั่นที่หลักพันเล็กน้อยนะครับดังนั้นอันนี้ทุกคนก็สามารถสร้างได้เรียบร้อยแล้ว นี่คือ Measure นะครับ Measure แล้วมันมี preview ให้เราดูด้วย แต่เดี๋ยวเราไปลองใช้ในครั้งเดียว โอ้โห ทุกการเรียน Power บี ไอ นะครับ ก็จะมีนักเรียนมาคุยนะครับว่าอาจารย์อยากได้ year to date นะครับ ซึ่งต้องเขียน DAX ครับทุกคนนะ ผมก็จะมา create นะครับ total sale อ่ะ year to date อ่ะเขียนภาษาเอาเต็มๆเลย year to date ครับ โอเค ผม generate ครับ year to date คือยอดสะสมตั้งแต่ต้นปีเนาะแต่อันนี้เป็นแบบปีปฏิทินนะครับ โอเค ก็ทำการ create เขาก็สร้าง measure ให้ผม ผม happy ผม add เลยครับนะอันนี้คือ total sales year to date นะใช้ฟังก์ชันชื่อว่า total year to date ว้าว ฟังก์ชัน DAX นะครับอ่านี่คือในตัวอย่างนะครับ สร้างเข้ามาให้ผมเรียบร้อย จัดรูปแบบผมขอจัดเองนะอ่าแล้วเดี๋ยวมาลองดูนะครับ สูตรที่ซับซ้อนอีกหน่อยได้ไหมเช่น calculate percent change ผมอยากให้ทุกคนให้เขาคำนวณ โอ้โห พิมพ์ผิดมันก็ไกด์มา พิมพ์ถูกๆหน่อย <laughs> โอเค percent change นะครับ
Of total sales uh, and นะ uh, total sales last year.
นะครับ ผมก็พิมพ์ว่า เฮ้ย ขอดู percent change หน่อยสินะ percent change ของ total sales last year โอ้โห มีไกด์ผมด้วย จิ้มเลยนะ ผม generate ครับ โอเค ว่า change กันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอ่า นี่เขาสร้าง measure ครับ แอบไปดูนิดนึงเขาสร้างตัวแปรนะครับว่า previous year นะคำนวณยอดขายปีที่แล้ว แล้วก็เขาก็มาคำนวณครับว่า total sales ของ last year เอาไปหา เอาไปลบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็หารกับปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกว่าเปิดอยู่ครับนะเปิดอยู่ เดี๋ยวผมขอ add ครับนะสิ่งที่มันจะต้องถูกต้องก็คืออผมจะบอกว่า calculate total sales ตรงนี้ต้องเป็น total sales เฉยๆเนาะเพื่อเป็นการทำการหาว่าปีที่แล้วเป็นยังไง แล้วก็มาหารกับ total sales last year อันนี้อันนี้ได้อยู่นะครับ enter ครับนะผมก็จะได้ measure มาครับ measure นี้ขอตั้งชื่อว่า percent change นะแต่นั้นอย่างที่ผมว่าครับ คืออันนี้ทุกคนต้องรู้จัก prompt นะ ถ้าทุกคน prompt ด้วย wording ของทุกคนมันอาจจะ work ก็ได้นะ แต่ถ้ามันไม่ work ก็ต้องมาแก้แบบนี้ครับ แต่ว่าต้องสแกนเป็นต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกนะ โอเค อันนี้ผมดู percent change เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ happy ดีนะครับว่าน่าจะทำการคำนวณ แล้วก็ผมขอโชว์เป็น percentage นะครับ แล้วก็ comma ให้เรียบร้อยนะครับ percent change ข้อมูลปีที่แล้วไหนแอบดูอีกที calculate total sale ลบ หนึ่ง ปีนะครับเขาทำการหาร total sales ของปีนี้ลบปีที่แล้วหารปีที่แล้วนะครับอ่ะโอเค ตัวนี้ครับนะดังนั้นเดี๋ยวลองดูนะครับว่า percent change เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าตัวนี้มาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ ผมคิดว่า measure ผม happy ละนะ ผมเอาเขามาคำนวณนะครับ เช่น total sales เดี๋ยวขอมี slicer ก่อนแล้วกันนะผมขอตบมาเป็น slicer เล็กน้อยครับ slicer ผมขอโชว์เป็นแบบ อ่า type แล้วกันนะโอเคจิ้มปี สองพันยี่สิบสอง ครับโอเคแต่นั้นจะเปรียบเทียบ last year คือ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะผมดู สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยที่ผมอยากดูว่า year month นะครับโอเคแต่ละเดือนเป็นอย่างไร ผมเทียบกับขอดู total sales ปีที่แล้วเทียบกับ total sales ปีนี้นะครับ ผมนำเสนอเขาไปเป็นกราฟแบบแท่งนะครับผมก็จะได้กราฟ คล้ายๆตอนต้นคลิปนะฮะทุกคนนะนี่รูปแบบเป็นแบบนี้นะจะโชว์ data label เล็กน้อย อันนี้ก็ดูได้ ภาพรวมดูดีนะครับนะภาพรวมดูดี ปีที่แล้วสีแดง ปีนี้สีส้มๆ นิดหนึ่งนะครับ หรือว่าผมจะเอา total sales มาโชว์นะผมเอา total sales มาโชว์เป็นการ์ดครับ ผมเอาปีที่แล้วมาโชว์เป็นการ์ดครับนะใครมีเครื่องคิดเลขฝากบวกลบคูณหาร แล้วก็มาคำนวณให้ผมหน่อยครับว่า change กี่เปอร์เซ็นต์ครับ นะนี่คือเปอร์เซ็นต์ change ของผมครับ นะปีที่แล้วขายได้ สาม ปีนี้ขายได้ เจ็ด โอเคกำไรดีขึ้นประมาณ หนึ่ง เท่าตัว เท่ากว่าๆนะโอเค happy สุดนี้ happy ดีครับนะดังนั้นนี่คือการคำนวณของเรา หรือ year to date เมื่อกี้ผมลองทำแล้วใช่ไหมผมอยากจะคำนวณแบบ year to date มาโชว์นิดนึง อันนี้คือเปรียบเทียบแต่ละปี ขอดูแบบ copy paste นะผมขอเอาเจ้า ความ year to date มา present ครับนะว่ายอดขายสะสมเป็นอย่างไร นี่คือยอดขายสะสม year to date โอ้โห ผม happy มากเลย ผมสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ครับ เอามา analyze เอามาวิเคราะห์นะครับ หรือว่าเอามันมาทำพวก ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบเพื่อกำหนดกลยุทธ์ให้กับองค์กรโดยใช้ DAX ได้แล้วนะครับ สุดยอดมากๆเนาะ happy ดีนะครับ แล้วก็ผมดู percent change หน่อยสินะครับว่า percent change เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ขายดีไหมเนาะแต่ละเดือนนะครับ หรือว่า ถ้าสมมติว่าผมอยากจะดู percent change ขอดูตาม slicer เล็กน้อย dealer กับ wholesaler ของผมที่ client type เป็นแบบไหนขอดึงมา เช่นขอดู dealer ครับอขอดู wholesaler ครับนะถ้าขายไม่ดี ติดลบนะอันนี้ก็ไปไปเซตพวกเงื่อนคงเงื่อนไขอะไรในพวก conditional formatting ได้นะครับโอโอเค measure ที่ทุกคนได้มาเนาะเช่นผมบอกว่า percent change ของผมนะขอมี สองกฎนะครับ อันนึงสีแดง อันนึงสีเขียว อันนี้ขอสร้างแบบรวดเร็วนะ ถ้าใครแบบดูอีกครั้งก็ capture เก็บไว้ได้นะ อันนี้ผมขอเป็นคลิปแบบเวอร์ชันกระชับกระชับแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ผมเซตว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ผมกดโอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ตุ่มนะครับกำไรโอเคต้องเขียวนะครับ ถ้าผมมี Measure แล้วผมทำอะไรแบบนี้ได้ สุดยอดไหมครับทุกคน นี่คือ DAX โดยใช้ผู้ช่วย Copilot ของผม เพื่อเอามาใช้ในการ Create แบบที่ทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้สูตรเยอะ แต่อย่างที่ว่านะครับทุกคนการใช้ DAX เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าใครลองใช้ Copilot work ไม่ work ยังไงบอกผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครต้องการจะเรียนรู้ DAX ขั้นสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ดูในคอร์สของ nine Expert ได้นะครับ DAX course นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างแล้วก็ทุกคนจะอ่านสูตรแบบเมื่อกี้แบบชิลมากๆนะครับ Copilot สร้างมาฉันอ่านเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะลองแบบ create แบบที่ผมสร้างลองไปลองใช้งานดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะ happy นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ให้กับเพื่อนๆ ในองค์กรด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยคลิปนี้ของ nine Expert ดีไหม ถ้าดีก็เอามาลองเรียนรู้กันนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจตั้งเยอะนะครับ โลกนี้คือโลกแห่งการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็ว อย่าหยุดเรียนรู้ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปกับ nine Expert Training ครับ